คช้าวางรูปเกมที่พบกับเนเธอร์แลนด์อย่างไรแล้วก็ตั้งเป้าแค่ไหนคะคือสาหรับที่ดูเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยนะครับก็คือผู้เล่น6คนเนี่ยเขาเล่นมา3มเกมนะครับก็คือไม่เปลี่ยนตัวเลยครับ6คนที่ลงหลักในสนามก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับเพราะนั้นแผนการเล่นเขาก็แต่ละหน้าเนี่ยกค่อนข้างจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ก็ก็ก็ใช้ล็อกเดิมๆแต่ว่าที่น่ากลัวคือเขารูปบางสูงนะครับแล้วก็การตีบอลของของแต่ละแต่ละคนในในทีมเนเไหร่เนน่นยนะทุกคน ค่ขขอนข้างดีครับก็คือบอลเร็วก็ออกแทมค่ขขอนข้างเยอะบอลหลักก็ออกแต้มค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายทุกตำแหน่งนะครับเราคงต้องทําเกมเสิร์ฟนะครับอย่างแน่เลยทำเกมเสิร์ฟแรกเขาก่อนไม่ง,งัง้นไม่งั้นหน้าบล็อกเราจับจับบอกค่อนข้างยากแล้วก็ส่วนเกมลูกเราก็คงเจอพื้นสูงๆเพราะงเน้นเรื่องของการลุกขี่รวดเร็วนะครับแล้วก็ถ้ามีจังหวะฟรีบอลมีอะไรเนี่ยก็จะเล่นผสมประสานบ,บ้ับในบางจังหวะเราตั้งเป้าหมายแค่ไหนคะสำหรับเกมนี้ ก็คืออยากได้เซตกับเขานะรับสำหรับสำหรับในทแลนด์ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่ทข้งแขแ่งแกร่งแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ก็หวังว่าจะจะได้เก็บเซตเขาได้บ้างครับค่ะ